สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง WOOFIWON นะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมานานก็ อยากลองทำคลิป สบายๆดูบ้าง อย่างเช่นวันนี้เรามี topic มาคุยกันเรื่องว่า เราควรจะหา อะไรทำ ในหนึ่งวันที่ตัวเองชอบ เช่น สำหรับ เราเลย การที่ได้ออกมานั่ง Cafe สบายๆแบบนี้มันก็ สร้าง inspire แล้วก็สร้างความสบายใจได้เยอะมาก แค่ ได้ซึมซับบรรยากาศรอบๆหรือว่า กาแฟหนึ่งแก้ว แล้วก็ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นการได้นั่งคุยกับใครสักคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องชีวิต ช่วงนี้รู้สึกว่า มีคำถามกับชีวิตตัวเองมากมายเลย แต่ก็ยังไม่ได้ตอบคำถามไป เดี๋ยวเราอาจจะต้องค่อยๆเขียนแล้วก็ลองตอบคำถามดู ว่า สิ่งที่สงสัยคืออะไรบ้าง จริงๆที่นี่ อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะคะ อยู่ซอยปรีดี 10 ชื่อร้านว่าครึ้ม เป็นร้านกาแฟสไตล์ ชิลมาก สไตล์ธรรมชาติ มีประมาณ 3 โซนค่ะ มีข้างในร้านแล้วก็ 2 ข้างนี่จะเป็น outdoor ส่วน spot นี้ก็คือเป็น spot ที่ชอบมานั่งชิลมากที่สุด ใน 1 อาทิตย์ จะต้องมาร้านนี้ให้ได้ เพราะว่า มาเอา energy ดีๆ แล้วก็ กาแฟที่อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย เค้กอร่อยมาก ยังไงก็ มาอุดหนุนร้านนี้ได้นะคะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้แต่ว่า รักร้านนี้มากๆเลย แล้วพี่เจ้าของค่ะ ก็ใจดีมากเลย ชื่อพี่กระติ๊บ พี่กระติ๊บให้ยืมหนังสือมาอ่านด้วย ก็ หนังสือเล่มนี้ทำให้ เราเนี่ย เกิดคำถามกับตัวเองเนี่ยแหละ แล้วก็จะไม่ลืมที่จะ หาอะไรที่ตัวเองชอบทำในหนึ่งวันให้ได้ บางคนอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ เช่นแบบ อ่านนิยายที่ตัวเองชอบ ร้องเพลง หรือบางคนอาจจะไปออกกำลังกายก็ได้ สำหรับเราวันนี้ในหนึ่งวันสิ่งที่ชอบก็คือการได้มานั่งที่นี่ ได้มานั่งพิมพ์งานแล้วก็ อ่านหนังสือที่นี่ มีความสุขมากเลย มันสงบแล้วมันก็ช่วยทำให้ เราคุยกับตัวเองได้มากขึ้น บางครั้งคนอาจจะหลงลืมไปว่าสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ย มันสำคัญมากเลยเนาะ เราทำงานทุกวัน หรือคิดแต่เรื่องของคนอื่นทุกวัน ไถฟีด IG ไถฟีด Facebook ก็จะมีแต่เรื่องของคนอื่นละ การที่ได้กลับมาดูแลตัวเองหรือว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เราว่าเป็นเรื่องที่โคตรสำคัญเลย ยิ่งตอนนี้แบบอะไรต่างๆรอบตัวมันไปไกลมาก การที่ได้กลับมาดูแลจิตใจตัวเอง ทำสิ่งที่ชอบ เราว่ามันโคตรดีนะ อย่าลืมไปหาสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ บางคนบอกว่าถ้าไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอะ เอาจริงๆ <coughs> ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเลยนะ ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรก็ไม่เป็นไรเลยอะ แต่ว่าหาเวลาให้ตัวเองดีกว่า แต่เราเชื่อว่าทุกคนต้องมีสิ่งที่ตัวเองชอบทำบ้างแหละ อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนชอบทำอะไร ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ จะได้เป็นไอเดียเอาไว้ไปลองทำสิ่งแปลกๆใหม่ๆบ้าง ขอบคุณมากที่เข้ามาดูกัน อาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็อยากแชร์สิ่งเล็กๆตรงนี้กับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมไปหาสิ่งที่ตัวเองชอบทำกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามาดู อย่าลืม Subscribe ไลค์ด้วยนะ ถ้าเกิดชอบ แล้วก็แชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลย เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ